แล้วค่อยจุดธูปจุดเทียนกัน <laughs> เจริญพรญาติโยมทั้งหลาย <laughs> มาอีกแล้วพระฤาษี เอาดีๆนะยายอ่อนเจียก อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุเวรกรรมมันมีจริง หลานผมมื้อหนึ่ง ผมมาบอกให้ฟัง มันเว้าเรื่อง บาปบุญคุณโทษแล้วก็เวรกรรม เข้าใจไหม มันเว้าเด้ มันว่า เวรกรรมคู่มือนี่โอ้ยมันบ่มีดอก ผมอดิศักดิ์ ธานีเนียมผมถูกสอนมา จากอาจารย์บุญมีบุญธรรม ที่ว่าเป็นสรรพากรภาคสิบอยู่อุดรธานี เข้าใจไหม เราก็เลยว่ามึงคิดได้หรอวะซักเข้ามาอยู่ในอุดรธานี สิบหกไร่ สิบหกไร่หนึ่งหกไร่ เข้าใจไหม สี่ร้อยเมตรที่ว่าได้กินคดียาบ้า บ่แล้วอดิศักดิ์ ธานีเนียมเราบ่ธรรมดาจังได๋ ธรรมดานี่ อัน อันนี้ยังก็เขาเจ้าเอิ้นเวลาคนไปเบิ่งงานศึกษาดูงานอยู่ที่เรือนจำกลางอุดรธานี บัดที่นี่ มันบ่แม่นเวลามาตรฐาน เข้าใจไปเออ เข้าใจไปมันบ่แม่นเวลามาตรฐานเวลาเว้า สี่สิบห้านาทีถ้าเว้าให้เว้าชั่วโมงครึ่งนะ อดิศักดิ์ ธานีเนียมก็เลยว่าโอ้ยมันโดนโพดหาลังเที่ยให้คร้านเปิดห้องว่าซั่นแล้วว่า เข้าใจไหม เราก็เลยว่า เอาจั่งซี้ เอาเวลาก้านธูปซะไป เออก้านธูป ก้านธูป อ่า แล้วที่นี่นี่โอ้ยหลายอย่างอดิศักดิ์ ธานีเนียมเฮ็ดไว้คันสิเว้ามา คันสิเว้ามาเด้ ตอนนั้นน่ะ เกี่ยวกับช่องทีวีอีกนี่เนี่ย โอ้ยอย่าลีลาเลยสักทางแล้วว่า เกี่ยวกับช่องทีวี เทเลวิชันนะเออ บัดที่นี่นี่ เรียนหนังสืออยู่มอท่อแต่ว่าสังกัด กระทรวงยุติธรรมนี่แหละตัวนี้แหละมันหนักสุดที่กระทรวงยุติธรรม เข็นข้อสมุกูอยู่นี่ เข้าใจไหมตอนนั้นนะแม่นสังกัดกระทรวงยุติธรรมสัก แม่นที่อยู่มันเออ จะได้ไปสู้ผู้ต้องขังสู้ ใช่ไหมเออ ใช่ไหม พ่อสู้ก็คือ พ่อสู้ย้อนยังคำแล้วว่า กูซอยสู้ยังไงดอกดอลลาร์เป็นจิตที่สะอาดบอกว่าเออสู้เหตุผิดว่าท่าน ใช่ไหม บักซักเลยบอกอาจารย์มีบุญธรรมเนาะเขาจะไปศึกษาดูงานเลยว่า ให้เอาเวลาของการทูบ สี่สิบห้านาทีดีกว่าบอกมันจับเวลาไว้แล้ว จับเวลาไว้ นาฬิกาเลื่อนนี่นะ บ่แม่นบ่แล้วมา เลื่อนพี่เลื่อนอยู่ในสี่สิบห้านาทีเออ เออ บัดที่นี่นี่ เราก็เลยว่า อ่านหนังสือไปเรื่อยๆล่ะอ่านไปอ่านมาไปพ้อไก่ ไก่ซนซนไก่เออนั่นแหละ ไก่ซนซนซนไก่ชีวิตมวยไทยละไก่ซนไก่ซนเอามาต้มเขาจะว่า เข้าใจไหม บัดที่นี่ก็เลยมาพ้ออีก พ้ออัน ศึกวัวซน แล้วก็ศึกคนชนคน อ่าอเมริกันฟุตบอลแล้วก็ศึกวัวซนอยู่ภาคใต้ เราเขาไม่เบิง ก็เลยไปเบิง วิธีเล่น วิธีเล่นการพนัน ในหนังสืออ่าน เอาไปเอามาก็เลยว่า เขาจะเอาขัน บัดที่นี่นี่ ก็เลยพากันไปผลิตไปผลิตช่องทีวีนี่แหละ ข่อยงงอยู่นี่แหละว่าอัน พ่อใหญ่อันนี่แล้ว ขออนุญาตนะครับ พ่อใหญ่หมีคุ้ยฉายาเราครับ คนภาคใต้แม่นเรามีสวนยางพาราหลายๆเนี่ยพ่อใหญ่เนี่ย นี่แหละซุมกูย่านพ่อใหญ่นี่นะแล้วตัวใหญ่ตัวใหญ่ดำคือคือมุบ เข้าไปใหม่เด้เมื่อนั้น เมื่อนั้นเราจะนั่ง เออเข้าไปใหม่เด้ เรื่องจำเออเรามีสวนยางพาราเด้ภาคใต้ เรียนไปเรียนมาก็เลยว่า ทีวีนี่มันผลิตได้อยู่ว่าต้นทุนมันเท่าไหร่ว่าซั่นเออ ในหนังสือเด้เออนั่นแหละ เอ๊เป็นจังซี่บ่แม่นครับช่องไก่ตีหมู่นี่ มีมัน แล้วก็ช่อง YouTube ที่บักซักเฮ็ดไว้นี่ กูว่าบริษัท YouTube มันเป็นของมึงนี่ซะ บ่แม่น เป็นของฝรั่งฝรั่งเฮ็ดออกมาแล้วมึงไปอ่านหนังสือเฮ็ดให้เป็นช่อง YouTube โอ้ไก่ส้นก็แม่นแม่น เออ อันนี้มันก็อ่านบ่อาจารย์เออเดี๋ยวกูจะออกมาแล้วกันเออ โอ้ คันได้อ่านเหรียญไหนเหรียญนั่น โอ้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน คุยกับหมู่ก่อนเพื่อน เพื่อน เอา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 พระที่เฮามีเฮ็ดเป็นช่อง YouTube ให้เฮาดูแต่ละเหรียญได้ ของเฮาละเออ เฮ็ดเป็นช่อง YouTube เลยเออแค่นั้นออกมาแล้วเบิ่งโลดครับ ได้มาตั้งแต่เหรียญแรกได้มานำไผ อ่า ได้มานำไผแล้วก็ผู้ใดให้มาเออแล้วก็เฮ็ดเป็นช่อง YouTube ได้ เออแล้วค่อยเข้ามาเบิ่งนะเอออันนี้ข่อยผลิตนี่พอข่อยเบิ่งมา เออบ่ได้ความคิดข่อยเป็นบ้าเออโอ้บักห่านี่ก็ได้นะมึงบ่ได้ เข้าใจไหมมือละบาทคือเก่า เออ โอ้หลายหลายหลาย ที่มัน แม่นหมดแล้วว่านั่นล่ะบักบักอันนี้นี่ ขออนุญาตพาดพิงนะครับนะเป็นลูกพระยาบุญเตรียมสร้างดีครับ บักอันนี้นี่มีเมียทั้งหมด one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve thirteen หนึ่งสามคน ที่ว่าอาจารย์มีเมียตัวกูได้สามว่าซั่น เอาอีหลี เรามีเมียทั้งหมดสิบสามคน ลูกชายเราบักอัลเลาะชื่อมัน เอ่อบักตัวน้อยๆนี่นี่นี่ในงานศพเออล่ะ นั่นล่ะ ที่มันมางานแต่งสกลนคร สร้างเมื่อนั้นมางานศพ น้าน้อม พ่อใหญ่บ้านน้อมเราสิง เออ ก็เลยว่าสร้างบ่ได้ขี่บ่แม่น เวรกรรมล่ะ มันมีจริงเด้อเลาะเอ้ยวะเออ ห่วย มันบ่ได้ขี่ อันสร้างสูบยามาดอกเวรกรรมว่าซั่นเข้าใจไหม เว้ยมันนำท่านป่านจรวดพุ่นเด้อคู่มือนี่เออ แม่นแท้ มีโทรศัพท์ไปสู่มีแล้วบ่ คู่มือนี่ซ้ำเฮาโทรหากันบ่ดิ บาปบุญคุณโทษเวรกรรมเด้เขาเจ้าว่าเออ เห็นเห็นนี่ครับ นี่แหละครับ เหตุการณ์ไล่นี่เกิดขึ้นมาโดดแล้ว ระหว่างผัวอีไพวันคำดีบุญ บ่แม่นบ่ผิด ผัวคุณไพวัน นามอาสา ก่อนหน้านั้นได้สามี อยู่ที่ค่าย ค่ายอะไรไม่รู้ค่ายประจักษ์หรือค่ายทหาร ทางอุดรธานี ตะกี้ได้ยินแต่ข่าว ว่าซักไปน้ำลุงวะไปยัง เออว่าไปนะ หน้าที่ขับรถเนี่ย โอ้กูบ่เอาดอก ฮะกูขี้ข้านยิ่ง ฮะกูขี้ข้านยิ่งคนน่ะนะ เข้าใจไหม เสี่ยวผมไปยิ่งคนให้ เข้าใจไหมตะกี้ แต่ผมบ่ไปดอก เพราะว่าผมเป็นเด็กน้อยอยู่ ถ้าว่าขับรถคืออยู่ ถ้าว่าขับรถคืออยู่เพราะว่าตะกี้มักสิ่งเนี่ยเอ้าเพิ่นเลยถามว่าถ้ามึงขับรถเนี่ยเว้ยขอบ่ได้ย้านหรอกว่าจะเปิดทางให้ เปิดทางต้องรุ่นผบ.ทบ.ผู้บัญชาการทหารบกเนี่ยเปิดทางให้เออ เวลาไป เออ แม่นเด้ครับอีหยังมึงซื้อหยังเฮ้ย มันซื้ออีหยังบ่อีแขนขาดข้างซ้ายเห็นไหม อีนี่เอาลูกเราออกมาเด้อกูจะได้เบิ่งช่อง YouTube มัน มื้อนี้เดี๋ยวนี้หลังจากมึงไปเก้านาทีวะ กับพร้อมเหตุการณ์ เอาสิบห้านาทีจะไปสัก เขาจะว่า เราเรามาได้เบิ่งแท้ช่อง YouTube ตัวนี้เออ อันนี้เวรกรรม แม่นบ่ลุง เดี๋ยวลุงทำใจก่อนลูกท่าน ธรรมดานี่ผมทำอย่างนี้ไว้ธรรมดา ไม่มันมันลงมันมันให้อาจารย์ลงเป็นลายลักษณ์อักษร แต่ทีนี้อาจารย์ก็งงเหมือนกันกับมันหลายคนเนาะ เมื่อทำเขียนลงไว้ลงไว้อยู่คือช่อง YouTube เวรกรรมมีจริงก็คือ สี่สิบห้านาที เออ อันนั้นตอนที่มันลงไปนรก ที่มันฝันนะ เออสองครั้งนะเออ เออ อยู่นำเล่า คนในมันเอื้อเขาเนี่ยแม้นคนในมันเอื้อล่ะยังไม่ได้มันเอื้อทอดน้องสกลนคร เพราะยังคนไต่แม่นหนาเฮียนไม่ท้องสาน่ะเออ หนาเฮียนไม่ท้องสาน่ะเออ เมียเราเป็นหมอแม่น เออ ตั้งแต่นี้ก็กูก็นอนบ่หลับเลยแล้วว่า เสียวีนี่ ที่เราได้เมียหมอเนี่ยข้างเฮียนไม่ต้องสาหลานหลานเรา บ่แม่นหลานหลาน อยู่สกลนครนี่ เสียวี นี่ดิ ที่เราเอาน้ำไปส่งสองคนเออ เป็นหมอแผนกไหนเพื่อนนี่นี่ บ่อายุห่างกันปีสองปีนึง แผนกเดียวกันอืม แผนกเดียวกันกับเมียมึง เข้าใจไหม เออ เข้าใจไปมันว่า บ่ได้ขี่ช้างสูบยามาว่าซั่น เออ ไหว อยากหัวตัวอีพอแล้วบัดนี้มาไล่เบิ่งของญาติผมเด้อ ของน้าสาวเลี่ยม เออ ของน้าสาวเลี่ยม น้าสาวเลี่ยมเป็นน้องแม่ผมครับ แม่ผมคืออันชื่อว่านางทองเลี่ยน สร้างดี เป็นเย่ นางสาวเลี่ยม สร้างดี เข้าใจไหมผมบ่ไล่ไปหลายดอกเรื่องนี้ หาลางเทื่อเออ เข้าใจไป ของมึงมันขึ้นลบออกได้สัก จัก ความจำมัน แต่คันว่ามันจำได้ก็เหมือนเดิมว่า บ่ว่าในหนังสือมันหลายตัว มึงเป็นคือแขนโอ๊ตที่ว่ารถโอ้กูคิดแล้ว ไม่ได้บักซักมันหรอกเข้าใจไหม เฮ็ดไว้น่ะเออ อีหลีอีหลี คือมือบักวิทูลวิทูลสาลิโทพี่น้องกัน ถึงฟัน บอกดอด บอกแล้วว่าให้ บอกนาดอดนะ นาดอดจะไปออกข่าวด้วยวะเออมาแนวนี้นี่เออต้องไปออกข่าว เออ ของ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 บักใดกันของบักฤทธิ์คือกันแม่น อย่าไปออกข่าวได้ปะ ของบักเทนคือกันของบักเทนก็อย่าออกข่าว ห้ามออกข่าวเด็ดขาด ที่ว่าไล่ตีกันที่กินเนี่ย บ่ว่าบักสักมันไปนำหมู่อาจารย์ บ่เป็นเรื่องมันดอกแต่ละเรื่องอือ ไปไป สิบห้านาทีไปยังว่าซั่นแล้วว่า กินบ่ได้นอนบ่หลับนี่แหล้ว เออ เออบ่ได้นอนหลับฝันดี อยู่ดีมีแรงก็แสดงว่าบ่มีทุกข์บ่มีโรคบ่มีภัยบ่มีไข้บ่มีเจ็บกินข้าวแซ่บก็แสดงว่า บ่มีทุกข์บ่มีภัยบ่มีโรคบ่มีเจ็บ กินข้าวแซ่บกินข้าวนัว เฮ็ดแซ่บปานใดก็คือเก่าเฮ้ย ในบรรดาโรงเรียนสังกลอุดรธานีเด้อเฮ็ดแซ่บเฮ็ดเมียเฮ็ดแซ่บปานใดก็คือเก่าเฮ้ย บ่มีความสุขดอกแนวมื้อนี้เออ